โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมอนเน่จันเกมมิ่งอีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยวันนี้อยู่กับเกม Free Fire อีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับก็คือแจกตัวละครฟรียกเซิร์ฟนะครับทุกคนแล้วก็ยังมี skin ice wall ด้วยนะครับทุกคนซึ่งเราก็เลือกได้ตามชอบเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนอันดับแรกก็ให้เรากดเข้ามาตรงที่ที่เป็นตัวกิจกรรมนะครับทุกคนแล้วก็ให้เลื่อนลงไปนะครับก็จะมีนี่นะครับทุกคนอันดับแรกก็จะเป็นนี่นะครับทุกคนจะมีท่าทางนี่นะครับแล้วก็จะยังมีพวก ice wall ด้วยนะครับทุกคนจะให้เราเลือกได้หนึ่งอย่างนะครับทุกคนจะมี ice wall เฟี้ยวๆนี่นะครับทุกคนนี่นะครับ ice wall ผนึกมังกรนะครับทุกคนสีฟ้านะครับแล้วก็ยังมีแบบสียังมีสีแดงด้วยนะครับทุกคนนี่แล้วก็ยังมี ice wall แบบระดับไอเทมสีทองด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับ ice wall นิวเคลียร์นะครับทุกคนนี่อันนี้ก็จะแบบเฟี้ยวมากเลยนะครับทุกคนก็คือมีหลายคนที่อยากได้มากเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมมารับด้วยนะครับทุกคนวิธีก็คือง่ายๆเลยครับทุกคนให้เรารอรับชมการแข่งขันวันที่ 30 นะครับทุกคนแล้วก็ให้ยอดวิวถึง 300,000 นะครับแล้วก็จะได้รางวัลมานะครับทุกคนแล้วก็นะครับยังมีรับตัวละครอีกด้วยนะครับทุกคนก็จะมีตัววูคองอยู่ด้วยนะครับทุกคนซึ่งมีลักษณะ skill ที่ค่อนข้างจะโกงนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนจะมีวูคองอยู่นะครับนี่ ลักษณะก็จะเฟี้ยวมากเลยครับทุกคนแล้วก็ยังมี skill ที่โกงของวูคองเขานะครับทุกคนนอกจากนี้นะครับก็ยังมีตัวละครอีกมากมายให้เรารับนะครับทุกคนนี่ก็จะให้เราเลือกได้นะครับทุกคนยังมีคาเพลล่าแล้วก็ยังมีตัวดีๆอีกเยอะเลยนะครับทุกคนลอร่าจะเป็นตัวอื่นๆก็ว่าตามไปเลยนะครับทุกคนมีตัวเฟี้ยวๆมากเลยครับทุกคนแล้วก็นะครับยังมี login แล้วครับแล้วเราก็จะได้นี่ครับทุกคนโทเก้น Diamond Royale นะครับทุกคนก็อย่าลืมพลาดกันด้วยนะครับวันที่ 30 นะครับทุกคนแล้วก็ช่วงนี้มีกิจกรรม Free Fire มานะครับทุกคนซึ่งผมก็คือไม่น่าจะได้รีวิวนะครับไม่ค่อยได้รีวิวเลยก็จะเป็นนี่นะครับทุกคนตรงนี้นะครับทุกคนก็จะให้เราเนี่ยนี่นะครับปลุกพลังแอนดิวนะครับทุกคนโดยการทำภารกิจนะครับของผมนี่คือเสร็จหมดแล้วนะครับทุกคนของผมนี่คือ100แล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็คือ login ปุ๊บเราก็จะได้รางวัลพวกนี้เลยนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนจะเป็น skin กระเป๋านะครับทุกคนแล้วก็ยังได้รับตัวอัพแอนดิวด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีให้ผมแลกเปลี่ยนของแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแลกเปลี่ยนแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับเสื้อนะครับตอนนี้ผมก็คือได้ไปแล้วนะครับเสื้อนะครับตอนนี้ก็คือสุดยอดไปเลยนะครับทุกคนผมได้เสื้อมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็จะมีพวกกางเกงด้วยนะครับทุกคนนี่ตอนนี้ผมก็จะแลกกางเกงเลยนะครับทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนกางเกงนี่คือเฟี้ยวมากเลยครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราชอบไฮไลท์เราก็ไปใส่กางเกงนี้ไฮไลท์ได้นะครับก็จะแบบค่อนข้างจะเฟี้ยวมากเลยครับแล้วก็สายฟรีก็ห้ามพลาดด้วยนะครับทุกคน แล้วก็นะครับยังมีหน้าตาแบบเจ้าตัวหน้าตาแม็กครับด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีหมวกนะครับทุกคนไอเทมต่างๆนี่คือสุดยอดไปเลยนะครับทุกคนก็คือไอเทมที่แบบหายากนะครับทุกคนแต่ก็แจกฟรีนะครับทุกคนแล้วก็นะครับยังมีนี่ด้วยนะครับนี่จะเป็นหน้าตานะครับทุกคนจะเป็นหน้าแบบลิปสติกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่ตอนนี้นะครับโทเก้นผมก็คือไม่ค่อยจะเหลือแล้วนะครับทุกคน แล้วก็นะครับทุกคนสำหรับคนที่อยากได้ ice wall นะครับทุกคนก็อย่าลืมรอชมด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะได้รับเลยนะครับทุกคน ice wall นะครับทุกคนเอาละครับตอนนี้นะครับผมก็จะทำการไปดูชุดที่ผมได้มานะครับทุกคนอันดับแรกผมจะขอเปลี่ยนตัวละครเป็นผู้หญิงก่อนเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็คือเลือกผู้หญิงมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะขอเลือกเลยนะครับทุกคนนี่ชุดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่ก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับทุกคนแล้วก็มีรองเท้าด้วยนะครับแต่ก็คือรองเท้าผมยังไม่ได้แลกนะครับทุกคนแล้วก็ส่วนแว่นนี่ก็จะเป็นแว่นของชุดอื่นนะครับทุกคนถ้าเอาออกก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือชุดเฟี้ยวมากเลยนะครับทุกคนอย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอย่าลืมมาลงกิจกรรมนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องกิจกรรมแจกเพชรของผมนะครับก็มีผู้ชนะนะครับทุกคนพี่รู้สึกว่าน้องๆจะไม่ค่อยจริงใจอะไรเลยครับทุกคนก็คือผมได้สังเกตว่าน้องๆนี่คือดูกันค่อนข้างจะน้อยมากเลยครับทุกคนตามรูปนะครับแต่ก็มีคนที่ดูค่อนข้างจะเยอะด้วยครับก็คือคนนี้นะครับทุกคนซึ่งคนนี้ก็ได้รับรางวัลไปแล้วนะครับทุกคนพี่ก็ให้500เพชรไปแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยนะครับแล้วก็คราวหลังพี่ก็จะจัดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับทุกคนอย่าลืมมาร่วมมือกันด้วยนะครับอย่าลืมมาร่วมทำกิจกรรมของพี่นะครับทุกคนเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับแล้วก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาละไปแล้วบ๊ายบาย